มาแล้วครับ 4king ภาค 2 เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างพร้อมๆกันว่าแม่งโหดแค่ไหนทรงช่างเนี่ย รอเลยเพราะว่าภาคแรกทำอะไรได้ถล่มทลายมาก เยสพี่แหลม
ขณะนี้มีเหตุความสูง
โอ้โห ฟันเดือดจัด เนรมิตหนังฟิล์ม
กูถามมึงจริง
นี่ครั้งนี้จะคงจะเป็นระหว่างสองสถาบัน
มึงเคยคิดมั้ยวะ มึงจะทำตัวเหี้ยๆอย่างเงี้ยไปอีกนานแค่ไหน
กนกกับบุรณพล
พวกมึงเข้าบ้านมาหน
พี่แหลมเขาก็จะเป็นทางฝั่งของ
มีคดีอีกรอบอ่ะ
กนกกันเนาะรับบทเป็นไอ้บาง
มึงได้เข้าคุกใหญ่แน่
แล้วก็ทูศิราช
ไม่ต้องเป็นห่วงเพื่อน เดี๋ยวงานเนี้ย
อยู่บุรณพล
กูแสดงเอง
ตัวละครมาใหม่เยอะอยู่นะ โอ้โหมีดฟันหัวขาดนี่พี่เฟย
พอดีวันนี้กูมาหาพวกบุรณพล พวกมึงมีใครเห็นปะวะ
พี่แหลมนี่โคตรเท่ นี่ดีเจอลาดเด็กบ้านเรื่องนี้ก็จะน่าจะมีเกี่ยวกับเด็กบ้านเข้ามาพัวพันอีกเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เป็นสองสถาบันละ 4king ภาคแรก พี่ป๊อตนี่ว่าพี่บอย 4king ภาคแรกจะเป็นระหว่างอิน ที่เป้แสดง อันนี้ก็ระหว่างกนกกับบุรณพล นักแสดงที่เป็นเด็กช่างนี่เท่ๆทั้งนั้นเลย จบไม่สวยร้องไห้อย่างนี้ มาแล้ว 4king ภาค 2 30 พฤศจิกา ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ไทยน้ำดีที่หลายคนรอดูอยู่ เพราะว่าภาคแรกก็ทำออกมาได้ดีคนดูชอบตัวผมเองก็ชอบด้วยเหมือนกัน มีนักแสดงสมทบมาหลายคนครับ และคนเก่าๆก็ออกไปนะ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นเกี่ยวกับคอนเสิร์ตของพี่บอยหรือเปล่า Modern Dog ตอนแรกเราไปดูว่าเป็นบอยป๊อตนี่เฟยสปาร์ต้าเฟยเข้ามาอยู่ด้วยเรื่องนี้ ดีเจลาดมาอยู่แล้วเด็กบ้าน พี่บางนี่โคตรเท่เลยว่ะ นี่พี่บาง ก็รอชม
กูถามมึงจริง
สิ้นเดือนพฤศจิกา ผมว่าน่าจะเดือดแต่ขอให้มันตีกันมันกว่าภาคแรกหน่อย
พวกมึงเข้าบ้านมาหน มีคดีอีกรอบอ่ะ มึงได้เข้าคุกใหญ่แน่ๆ
สุดท้ายจบลงเอยที่คุกนี่แหละนักเลง
ไม่ต้องเป็นห่วงเพื่อน
ไม่ตายก็ติดคุกมีอยู่สองอย่าง
เดี๋ยวงานเนี้ย กูแสดงเอง
แต่ภาคนี้น่าจะเอาเรื่องอยู่นะ
พอดีวันนี้กูมาหาพวกบุรณพลวะ
รอชมครับ พร้อมกันวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้
พวกมึงมีใครเห็นปะวะ
ดูจากตัวอย่างแล้ว ใช้ได้เลย
ไม่เอายาหยี
วัยรุ่นตีกันอ่ะผมชอบดูอยู่แล้ว
จะกลับกันแล้วเหรอจ๊ะ
วัยรุ่น
สดจากไร่แต่เน่าในเข่งในสัตว์
ขอตีกันหนักกว่าภาคแรกแล้วกันมันคน รับชมได้